สวัสดีครับพี่น้องชาวใต้นะครับ เดี๋ยวอุไรยานะครับจะมีไปเปิดฟาร์มนะครับที่จังหวัดพัทลุงอำเภอเขาชัยสนนะชื่อจิราฟาร์มปูนา นะก็ภายในฟาร์มนะครับก็เป็นการปรับใช้พื้นที่นะครับทำฟาร์มปูนานะเดี๋ยวรายละเอียดนะครับเราไปพบกันที่หน้าฟาร์มนะเดี๋ยวผมพาไปทำความรู้จักกับเจ้าของฟาร์มกันก่อนนะครับไปดูเลยครับ
สวัสดีพี่น้องพ่อแม่ชาวใต้ ทุกคนค่ะ จิราฟาร์มปูนา อำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทลุงอยู่ที่บ้านปากทางคอตองต้มเพื่อนๆพี่น้องที่ต้องการสร้างอาชีพที่ต้องการหารายได้เป็นรายได้เสริมหรือรายได้หลักก็แล้วแต่ใครสนใจ การเลี้ยงปูนา เข้าไปเยี่ยมชมได้ที่ฟาร์มจิราฟาร์มปูนานะคะที่ของเรานี่เป็นพื้นที่เล็กๆน้อยๆแต่ว่าเรายังสามารถ ทำอาชีพได้หลายอย่างอย่างเช่นเลี้ยงปลาดุกเลี้ยงกบเลี้ยงปูแล้วถึงปลูกผักปลูก พืชสวนครัวไว้กินไว้ใช้ในครอบครัวโครงการของเราอะจะมีโคกหนองนาโมเดล เป็นต่อยอดเป็นเกษตรพอเพียงแบบผสมผสานซึ่งโครงการโคกหนองนาโมเดลเนี่ยจะมีหลากหลาย อาชีพคือจะสร้างอาชีพให้พ่อแม่พี่น้องที่ว่าตกงานช่วงโควิดหรือว่ากำลังหาอาชีพว่าเอ้ยฉันนี่ทำอะไรดีไม่มีงานรับงานประจำทำนี่ทำอะไรดีไป อีทำถ้ามีพื้นที่เล็กๆหรือน้อยๆนี่ก็จะทำได้แล้วเลี้ยงปูนาใช้พื้นที่ไม่มาก ข้อแก่เราสนใจดูแลปูนี่เลี้ยงง่ายเป็นสัตว์ที่เลี้ยงง่ายแล้วถึงมีประโยชน์สร้างรายได้ให้พ่อแม่พี่น้องได้มากจริงๆอันนี้คือเราเลี้ยงมาก่อนแล้วเราถึงพูดได้เพราะว่าเป็นสัตว์ที่เลี้ยงง่ายแล้วก็กินน้อยคือแล้วก็มีประโยชน์มากมายเลยค่ะตัวหนึ่งนี่ขายได้ทุกส่วนซึ่งขายได้ราคาแพงอีกต่างหากแวะเข้าไปเยี่ยมชมได้ที่จิราฟาร์มปูนาค่ะเรายินดีต้อนรับทุกคนทุกท่าน